สวัสดีค่ะ
อืม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
สกายกันเวิลด์
ประกันเวิลด์
วันนี้เราจะมากินอะไรกันครับ
กิน
ลูกชิ้นปลาระเบิดเบิร์ดเบิร์ด มื่อนี้สิพามากินนี่นะจ้าลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ
ไอ้นั่น
อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลานี่
นี่
แล้วก็มี
อันนี้ไส้กรอกแป้ง
ไส้กรอกไส้กรอกแป้ง
ไส้กรอก <laughs> ไส้กรอกแดงไส้กรอกแดงแซ่บๆไหมเออนะคะ แล้วก็
เออ แล้ว
อันนี้ ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ไส้กรอกแดงเนาะมาเด้อจ้ามากินน้ำกันแซ่บๆอ่าน้ำจิ้มจิ้มตรงนี้
จิ้มแล้วนะเด้อ
เออ ยังมาอีก
แตงกวา
อืม
พ่อไม่เอาก็ได้
อ่ะ โอเค
พ่อเป็นน้ำจิ้มของตัวเอง
อืม
ใช่
อืม
โอ้โห
อืม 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 ไส้กรอกแดง
มือไม่ไปแล้ว เนี่ยแตงกวาอร่อยมาก
หอมไหม หอมไหม
อืม
เผ็ดนะครับ
จิ้มเยอะ
จิ้มเยอะ อืม อืม
อืมอืมอืม อืมอืม
อืม โอ้ยแซ่บ อืมน้ำจิ้ม
น้ำมาแล้ว
อืม น้ำจิ้มนี้นะคะราดไปแล้ว อื
ราดเลย
ม
แม่ราดตรงข้างนอกด้วยสิ
น้ำจิ้มบะขามเปียกแซ่บๆจ้ะ
อร่อย
แม่ได้เทหมดไหมน่ะ
ไม่ได้หมดครับ นิดนึง
โอเค
เดี๋ยวน้องกันเผ็ด
ใช้ได้
อืม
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 อิ่ม
อืม
นี่
กะหล่ำปี
แตงกวา
แตงกวา
แตงกวา กะหล่ำปี
อืม
น้ำจิ้มเยอะเกิน
เดี๋ยวแต่เชื่อ
อืม
ไม่เป็นไรครับ
พี่กายให้นมกินด้วยเหรอลูก
เห็นไหม
เอาพ่อเอาน้ำให้ไม่ออกมา เอาน้ำให้พ่อ
ผัก ผัก
ผัก
น้องกันเผ็ดครับผม
ไหนบอกไม่เผ็ด
แตงกวา
ซื้อ แถวตลาดรังสิตนะครับอร่อยมาก
อืม
เออ
น้ำจิ้มอร่อยมากร้านนี้
เย่
ตามมาซื้อกันได้นะครับที่ตลาดรังสิต ไม่มีโควิดแล้ว
ติดคอ นี่ครับ
ไส้กรอก ไม่ไหวแล้วเผ็ด
น้องกันเผ็ดอะครับจิ้มน้อยๆ อืม
เนื้อแน่นๆ จิ้มลงไป
บอกจิ้มน้อยๆไง งั้นกินไส้กรอก
กินผักกินผัก
ไส้กรอกกินง่ายลูก
กินผัก เออ
อืม
แต่อร่อยนะ
อุ้ย
ว่าไส้กรอกคนนี้อร่อยนะเพราะว่า
มันไส้กรอกแดง
อืม
อืม
กินแล้วนึกถึงสมัยเด็กๆครับ
คือตอนแถวโรงเรียน
ลูกชิ้นหน้าโรงเรียน เด็กสมัยนี้ฮะไม่ค่อยมีแล้วมั้ง
สำหรับเด็กอร่อยที่สุด
เผ็ดเหรอ
ไม่ต้องจิ้มเออ
ทำจมูก
กินผัก
ทำจมูกบานทำไมทำเผ็ดหรอ
กินผัก อ๋อ
ในน้ำมันนะครับ
แป๊บนึงครับ
ครับไม่เป็นไร ไม่เผ็ด
พ่อขอโทษ
อร่อย
จิ้มพอประมาณที่เรากินได้งั้นจิ้มแค่นี้
เออนั่นแหละ
อุ้ยตก
อะไรตก
ฮะ
หืม
ไปตกครับ
ตกครับ
ว้า
พี่ใหญ่
เอาครับ
ขนาดนั้นเลย น้ำแกนมันอ่ะ
ฉีกออก ไป
ไม่ขมนะครับไม่ขม อร่อย
แค่นี้ก็อิ่มแล้ว เหนียวลูก ผมไม่ได้เหนียวไม่เหนียวขนาดนั้นนะ ก็ไม่เหนียวขนาดนั้นหรอกมีการแกล้งทำไป หยดลงหยดลง
มาถึงขนาดนี้แล้วต้องกินให้หมดเลย
กินให้หมดลูกอย่าให้เหลือ มันกรอบไม่ได้แข็ง เขาเรียกมันกรอบลูก ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ก็จะกลายเป็นเหนียว
ลูกชิ้นปลาระเบิด อืม
แบบไม่ได้
อืม
เดี๋ยวนะ
อืม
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 อันไม่โดนน้ำจิ้ม
อืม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 
อะไร
อืม
หมด น้ำ นี่นะจิ้มบอประมาณ
อืม
ลำบากเจ้าแล้ว
นะ
โต๊ะมันเลื่อน ชนจริง เอาแตงกวา
อืม
และนี่ก็คือแม่จิ้มน้ำจิ้ม ไอ้ลูกลูกจิ้มน้ำจิ้ม แม่จิ้มน้ำจิ้ม
ขอลาไปก่อนนะครับ
ไปแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ